ก็จะขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับทีมงานนะครับทีมงานขอบคุณที่สู้ไปด้วยกันจนจนสำเร็จนะครับรวมถึงผู้จัดนะครับผู้จัดที่น่ารักทุกคนที่ที่ที่มาร่วมงานด้วยเพราะพี่ส้มเนี่ยโอ้โหมาทุกมาทุกคิวเลยนะครับมาอยู่ลำบากทุกคิวนะครับแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับที่ร่วมสู้จนจนมีวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน
นะฮะ
รับชมภาพยนตร์หนังด้วยความสุขเพราะว่าเราทำด้วยความ ตั้งใจทำเต็มที่ครับขอให้คุณสนุกกับภาพยนตร์ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ยอดท่านผู้กำกับนะครับ มาเดี๋ยวให้เปิดเปิดให้พูดคุยกับ inter fan เพิ่มเติมนะฮะ เชิญพี่ฤทธิ์ครับ
ฮะ
อ่ะ ฝากฝากนะฮะแต่จะฝากกับ inter fan หรือใดๆได้หมดเลย
ได้ขอฝากแฟนคนไทยแล้วกันครับ
โอเค
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์ดับแสงรวีนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันนะครับว่ามีความสนุกตื่นเต้นแค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากจับตาดูลิ้นไว้ให้ดีนะครับ
เออ
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าคุณเผลอหลับไปนะครับตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเอ้านึกว่าไม่ได้มาดูกันซะแล้ว
เอออาจจะต้องขยี้ตาเอ๊ะมาบนเวทีนี่เมื่อกี้
ครับ ใช่อ่า
แหมแซวกันไปนะฮะขอบคุณพี่ริกครับพี่การครับ
ครับ
ครับผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับกันนภัทรนะครับผม
เริ่มใหม่เลยนะ
เชื่อใหม่ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับดับแสงรวีครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับผมก็ขอฝากเพลงดวงจันทร์นะครับที่ผมได้ร้องเอาไว้แล้วก็มีเพลงคู่ของน้องซีนุนิวด้วยกับเพลงแสงรวีนะครับก็ วันที่สิบนี้เข้าจอพร้อมกันทั่วประเทศก็ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
พร้อมกันเลยนะฮะ Major Cineplex เท่านั้นเลยขอบคุณมากครับพี่ทัพทีมเชิญครับตัวยืนตัวยืนเรา
ค่ะ <laughs> ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ส้มพี่ออฟด้วยนะคะที่ให้ทีมมาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ดีใจมากๆเพราะว่าเป็นการร่วมงานกับนักแสดงใหม่ๆแล้วก็ทีมงานใหม่ๆแต่ การทำงานของเราอะทุกอย่างราบรื่นราบรื่นมีความสุขนะคุณคุณลิศค่ะ
เออ
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับ
เนี่ยเนี่ย
คุณลิศคุณหัวเราะดังไปนะคะ
ให้เขามีสมาธิหน่อย
ผมชอบที่ทุกอย่างมันราบเลือด ใช่ครับ
เขาก็พูดผิดบ้าง
เขาอาจจะมี inter fan เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยเนี่ย
ขอโทษครับคุณเชิญคุณต่อเลยครับ
เนี่ยคุณเอาทีมงานยึดไมค์พี่ฤทธิ์ไปได้เลยฮะไม่ให้พูดแล้ว
ขออภัยนิดนึงพอดีว่าตอนเย็นเราอาจจะยังไม่ได้ทานข้าวกัน
เออ
เราก็เลยนึกถึงเมนูอาหารนะคะ
นะฮะ
ค่ะก็จะบอกว่าเป็นการทำงานที่มีความสุขแล้วก็สนุกมากๆพี่ๆทุกคนให้เกียรติทัพทีมมากๆนะคะขอบคุณด้วยนะคะโอกาสหน้าก็จริงๆอยากจะร่วมงานด้วยกันอีกกับพี่ๆทั้งสองคนเพราะว่า happy มากๆพี่ออสด้วยนะคะแล้วก็นักแสดงทุกคนเลย อยากจะให้ทุกคนติดตามชม ภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจกันมากๆจริงๆแล้วก็ โดยส่วนตัวมีโอกาสได้ไปชมรอบ Exclusive Screening มาแล้วแล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่าแบบ มัน มันดีกว่าที่เราคิดอะ
อื
<laughs> ดีกว่าที่เราคิดมากๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนอะไปสัมผัสสิ่งนั้นเหมือนกันเหมือนที่เราได้ไปชมพร้อมๆกันแล้วก็หวังว่าทุกๆรอบในการรับชมหลังจากนี้นะคะตั้งแต่วันวันนี้แล้วก็ยี่สิบกรกฎาคมนี้ที่จะได้ชมพร้อมกันเนี่ย
ม
ขอให้ทุกรอบมีเสียงกรี๊ดค่ะ
สุดยอดขอบคุณครับพี่ทัพทิมครับ
ขอบคุณค่ะ
กรี๊ดนี่คือตกใจใช่ไหม
มา
นี่นี่คือตกใจ
พี่ทับทิม
เออ
มีแน่นอนฮะ
ต้องมีนะ
นะ
ผมผมยังกรี๊ดเลยฮะ